สวัสดีครับ วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปภูเก็ต ด้วยสายการบินแอร์เอเชียนะครับผม วิซ่ามาแล้วโอเค ก็เราจะบินไปที่นั่นนะครับ นอนกันสามคืนนะครับ เที่ยวอยู่เที่ยวตามเกาะเที่ยวตามชายหาดนะครับผม เดี๋ยวเพื่อนๆตามผมมาเที่ยวด้วยกันนะครับ วันนี้กับครอบครัวเราสามคนเหมือนเดิม ก็ มีมีแผ่นว่ายน้ำด้วยนะครับ กระเป๋ากระเป๋าคนละใบใช่ไหมครับผม
ไม่เร็วครับ
อ่าโอเค
ชิปเปิ้ลชิปเปิ้ลครับ
โอเค วันนี้นักท่องเที่ยวก็พอมีนะครับผมแต่ไม่เยอะมากนะครับ โอเค
ไปละ
ด้านนี้นะครับผมเข้ามาถึงด้านในนะครับข้างในสนามบินแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็กำลังจะไปเช็คอินกันนะครับผมที่เคาน์เตอร์แอร์เอเชียด้านในนะครับ ก็มาครับครับเชิญเข้ามาได้เลย งานนี้นะ ปีหน้าเตือนแน่นอน จากจากจากที่เราทำงานตรงนี้แล้วเนาะ กำลังลงไปแล้วครับผม กำลังจะไปที่เกตครับเพื่อที่จะขึ้นเครื่องบินนะครับผม ครับผมตอนนี้เป็นทางเชื่อมไฟเกตนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไปอยู่ที่หลุมไหนนะฮะ อันนี้เป็นบันไดเลื่อนนะครับโดยที่เราไม่ต้องไม่ต้องเดินนะฮะเดี๋ยวมันจะเลื่อนไปเองสบายนะครับเพื่อนๆก็มากันเลย ครับผมสวัสดีครับตอนนี้เครื่องบินมาอยู่หน้าเราแล้วนะครับอีกไม่กี่นาทีนี้เดี๋ยวเราก็จะได้ขึ้นเครื่องบินกันนะครับ สายการบินนี้นะครับเป็นสายการบินที่จะบินจากสุวรรณภูมิไปสนามบินภูเก็ตนะครับผมใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับผม ที่นู่นก็มีทะเลสวยๆนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาครอบครัวไปเที่ยวกันเป็นทริปการท่องเที่ยว สี่วันสามคืนนะครับผม ก็เดี๋ยวพาไปเที่ยวไหนกันบ้างเพื่อนๆคอยติดตามกันครับ
มาแล้วเราขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ
ป๊าป๊าเครื่องบินเล็กมากเลย
We suggest that you fasten your seatbelt whenever you
โอ้สวยมากเลยอะ ทัวร์ตกปลาทัวร์ตกหนังปลาหมึกตกปลา เออสิบเมตรยี่สิบเมตร
ขณะนี้นะครับผมเรามาถึงที่ภูเก็ตแล้วนะครับผมก็ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมปาล์มไมล่าป่าตองรีสอร์ทนะครับผมเป็นโรงแรมชื่อดังประจำเมืองภูเก็ตนะครับที่ขนาดโรงแรมไม่ใหญ่มากนะครับแต่บริการยอดเยี่ยมเลยครับผม ผมบอกได้เลยว่าเพื่อนๆสามารถมาเที่ยวกันได้นะครับโรงแรมที่นี่มีสระว่ายน้ำด้วยนะครับผมก็อยู่ไม่ไกลจากชายหาดห่างจากชายหาดประมาณสามร้อยเมตรนะครับก็จะมีร้านอาหารมากมายนะครับผมช่วงนี้แขกอาจจะไม่เยอะมากนะครับลองดูวิวโดยรอบนะครับผม ก็ตรงนี้เข้าซอยมาได้เลย เข้าซอยมาแล้วก็จะเจอโรงแรมเลยนะครับโอเควันนี้เราได้ห้องเป็นชั้นหนึ่งนะครับ
น้ำกว้าง
ไปพาพี่เขารอโอเค ต่อครับผมอันนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ห้องนะครับผม โอเคเข้ามาได้เลยครับผม มามาโอเค ตอนนี้เราถึงห้องแล้วนะคร
โลัลาล่า
บ เรามาดูกันนะครับว่าบรรยากาศภายในห้องเป็นแบบนี้นะครับขอโทษนะครับ อันที่เราเห็นตอนนี้นะครับเพื่อนๆคือละห้าร้อยบาทเท่านั้นมาดูนี่มาดูนี่มาดูนี่
ชิดเตียง
มี มีมีสระว่ายน้ำ อ่ะเรามาดูสระว่ายน้ำกัน นี่ครับผมเพื่อนๆเขาวันนี้ กับราคาห้องที่ไม่แพงนะครับแล้วก็ใหญ่ด้วยนะครับติดติดหน้าหาดเดินไปนิดหน่อยก็ถึงหาดแล้วอันนี้เป็นสระว่ายน้ำผมว่าน่าจะยาวมากครับผม ยาวครับยาวครับ ยาวมากจริงๆ โอเค วันนี้แดดร้อนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราก็คงได้ลงน้ำกันนะครับผม เลขศูนย์โอเคได้ครับร้านอาหารที่คนเขาไปนั่งกินกันอ่ะเยอะๆคนพื้นที่อ่ะ
ต้องเอา ลูกค้าต้องการประมาณไหน
ประมาณไหนอยากกินหอยชักตีนเขาบอกว่ามาที่ภูเก็ตถ้าไม่ได้กินหอยชักตีนเหมือนมาไม่ถึงเขาพูดอย่างเงี้ย
ต้อง ต้องไปหาดราไวย์ครับ
ราไวย์
ครับถ้า
กี่ชั่วโมงอ่ะ
เว้นได้
ไม่ได้อะ
มาแล้วเนี่ยพวงกระบองยักษ์
อืม
จ้ะ โอ้โหคนแรง
ไปขึ้นหลังกระตะนะอย่าไปขึ้นหลังหน้าหาดกระตะขึ้นหลังกระตะ
หลังตลาดโอเค
เลี้ยวขวา พอขี่ไปเรื่อยๆ ขี่เข้าไปเป็นกระตะน้อย
ครับ
อย่าอย่าเลยเข้ากระตะน้อยนะ
ครับ
พอเดินสูงไปเรื่อย
ปีเตอร์จะไปที่ไหนนะ แหลมพงเทพเหรอ
ไปแหลมทองเทพ
แหลมพงเทพ
จับจับอยู่ไว้นะ โอเค
ไปทางนี้กัน
ขับตรงผ่านนิวเอร่า เอสเวียนนาเพื่อขับต่อไปบนถนน
ซ้ายเหรอ วันนี้เราจะไปแหลมพรหมเทพนะครับแหลมพรหมเทพ ครับ ตอนนี้เราถึงจุดชมวิวก่อนที่จะไปแหลมพรหมเทพกันนะครับ เป็นจุดชมวิวก่อนถึงนะครับผมเราก็มาเที่ยวชมวิวบรรยากาศขณะนี้เวลาห้าโมงครึ่งนะครับผม เพื่อนๆสามารถชมวิวได้นะครับผม บนหน้าอ่าวโดยรอบเลยนะครับ
เดี๋ยว
ก็บรรยากาศสวยครับ บรรยากาศสวย สวยมากครับ
เดี๋ยวจะไปชมพระอาทิตย์ตกใช่ไหม
เดี๋ยวเราก็จะไปชมพระอาทิตย์ตกกันนะครับผมณเวลาประมาณหกโมงเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวเราจะได้เจอนะเพื่อนๆก็ ลองชมวิวโดยรอบไปก่อนนะครับ ไล่มา มองกล้องหนู มองกล้องครับยิ้ม มองกล้องครับ
นกใช่ไหมมองกล้อง
โอเคเราก็ถ่ายเลนส์วาย โอเค มองกล้องหน่อยหนูอ่ะ โอเค รูปหนึ่ง ครับผมตอนนี้เราก็ถึงแหลมพรหมเทพแล้วนะครับ ก็มาชมวิวพระอาทิตย์ตกขณะนี้เวลา ห้าโมงห้าสิบ ห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะเตี้ยลงมานะครับผมอีกไม่นานก็คงจะลับขอบฟ้านะครับ ขึ้นมามันสูงครับเหนื่อยเฉย หอบเลย โอเคเพื่อนๆชมวิวโดยรอบได้เลย จ้า
เหนื่อยไหมครับ
ว่าไงครับท่านผู้ชม
เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยไม่นอน
ตลาดหาดราไวย์นะครับ ของประมงพื้นบ้านนะครับ ผมเพื่อนๆที่นี่มีอาหารทะเลมากมายนะครับกุ้งลายเสือก็มีนะครับ โลละ หนึ่งพัน บาท ซื้อไปปรุงทำกินได้เลยนะครับ เพื่อนๆมาเที่ยวกันเยอะๆนะฮะ ครับ การท่องเที่ยวไทยจะได้คนเยอะๆกันหน่อย
ป้า อะไร
เราฮือครับผม
นี่นะครับหอยเป๋าฮื้อที่ว่าหายากๆก็มีนะฮะ นี่นะครับผม สดเป็นครับผมรับรองความอร่อย มาแล้วก็มาแวะเที่ยวซื้อกันได้เลยนะครับ หมดแล้ว เอา
ปลาเก๋า
เก๋าได้สิ
เก๋าหรือเปล่า ใครเก๋า
เก๋า
เพื่อนจะล้อหลอก
อันนั้นไม่เก๋าครับแต่ผมปลาเก๋า
กะว่าจะกินแล้วจะถ่ายรูปให้มันดู พรุ่งนี้โอเคยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ เอวต้องเอว กังแก้วโลเท่าไหร่
อันนี้แปดร้อย
แปดร้อยห้าร้อยลูกค้าทำแถวนี้เหรอ เขาคิดยังไงอะ อะไรก็ได้โลละร้อยแล้วก็นั่งกินนี้เลยโอ้ เอออาจารย์ที่ผมยาดีเนาะ
มีโลละ
ตัวเล็กตัวเล็กสองโลละร้อย
ตัวนี้ก็ประมาณครึ่งโล
แสดงว่าเดี๋ยวเขาก็จะมีให้เราเลือกว่าจะทำร้านนี้
สองพันตัวนี้ก็ประมาณครึ่งโลโลละพันเลยครับผม
อ๋อตัวหนึ่งก็
แล้วก็เจ็ดสี่
ถึงห้าร้อยไหม
ไม่ได้ครับ
ตกปลาหมึก
อันนี้ไม่ใช่ธรรมดาครับ ถ้าธรรมดาที่ห้าร้อยได้
อ๋อ
โอ้
ตัวห้าร้อยได้
ตัวห้าร้อย ตัวละห้าร้อย
นอนอยู่ป่าตอง มีไหม
อันนี้ตัวหนึ่งเท่าไหร่อะคะ
เขาบอกแถวป่าตองก็มี
ตัวนี้ประมาณครึ่งโล
ครึ่งโลครึ่งโลเท่าไหร่อะ
ก็ตัวละพัน
อ๋อตัว
เจ็ดสี่นะเป็นซาซิมิได้
อืมหนึ่งพันบาท
ครึ่งโลพอดีตรงเป๊ะเลย
อ๋อ
อยู่ที่หาดราไวย์ครับผม
อันนั้นจะเป็นราคา หนึ่งกิโลสองเมนูเจ็ดร้อยห้าสิบ เมนูเดียวร้อยหนึ่ง ครึ่งกิโลเท่าไหร่เก้าสิบเนาะ
ครับ
กิโล
เราสามารถซื้อมาสดๆเป็นๆแล้วจ้างร้านทำได้ครับผม ราคาไม่แพงครับกรุ๊ปก็อร่อยด้วยทำอร่อยด้วยนะครับรสชาติดี สุดยอด
กุ้งมังกรนึ่งกระเทียม โอ้ตรงนี้มีหัวมีไข่ด้วย อ้าว
ลูกนะ
หอยเป๋าฮื้อนึ่งซีอิ๊ว
มีเนื้อหมดเลยนะคะ
เมนูอะไรเนี่ย
อันนี้คือหอยเป๋าชื้อเป๋าฮื้อผัดฉ่านะครับ ส่วนอันนี้ พี่ตาครับกับแม่ถ่ายรูปทีรูปหน่อย
นี่นะคะ ลักษณะของหอยชักตีน มันจะมีเหมือนตีนออกมา
ยิ้มยิ้มยิ้มพี่ตายิ้ม
มีเหมือนตีนออกมา
เฮ้
นี่นะ มีเหมือนแบบแบบ ตีนตีนยื่นออกมา
พี่ตาแจกจานอยู่
อันนี้หอยนางรมหอยนางรมตัวเท่าไหร่เนี่ย
ตัวละเจ็ดสิบบาทครับผมสามตัวสองร้อย
เจ็ดสิบบาท
เป็นหอยนางรมสุราษฎร์นะครับ
กั้งทอดกระเทียม โลเท่าไหร่
อร่อยมากครับ
โลเท่าไหร่
กั้งโลละแปดร้อยบาทนะครับแต่ว่าเราซื้อแค่ครึ่งโลนะเขาแถมกุ้งให้สามตัว นะคะใจดี นี่ใหญ่มาก กั้งก็ใหญ่มากนะครับทุกอย่างเป็นหมด
ทอดกระเทียม
อร่อยครับ
อร่อยไหม ร้านนี้คนเยอะนะ
ร้านนี้คนเยอะครับผมกั้งแก้วทอดกระเทียมครับไซส์ใหญ่
อร่อยครับผม
ถึงเมืองเมืองเก่าของภูเก็ตนะครับผม ก็สถานสถานสถานสถาปัตยกรรมจะเป็นพวกเอ่อยูโรเนียนนะครับ